สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ก็วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้อยู่ในทุกๆช่องทางเลยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วแล้วก็แม่บ้านขอนำเสนอร้าน Super Special Shop นะคะ เติมง่ายเติมถูกแล้วก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password เลย เพียงแค่ใช้ลิงก์ส่งให้เขาเท่านั้นเองนะ ส่วนวิธีการเติมสามารถทักไปสอบถามทางร้านหรือดูคลิปของแม่บ้านได้เลยนะ ช่องทางการติดต่อของร้านก็ดูได้ตามนี้เลยนะคะ มีทั้งหน้าเพจ Facebook หรือว่า ไลน์ Official ก็แล้วแต่จะสะดวกเลย ส่วนราคานั้นก็ขอบอกไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อน ซึ่งราคาณตอนนั้นขอให้เช็คกับทางร้านด้วยนะคะ เพราะว่าราคาจะมีการขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะคะ หากใครบอกว่าติดตามมาจากช่องแม่บ้านเขาจะมีแพ็คส่วนลดให้สำหรับแพ็คใหญ่สุดด้วยนะ สำหรับวันนี้นั้นเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรให้เรากันบ้างก็ เอ่อขอพูดถึงคูปองก่อนอยู่ดีๆก็มีคูปองโผล่มานะคะ แต่ว่าแอบเศร้าตรงที่ชุดใหม่ฉันเข้า ยี่สิบสอง นะคะ แต่ว่าคูปองลดราคานะคะ หมวดแฟชั่นด้วยหมวดเครื่องแต่งกายเนี่ย ลดราคาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด คือมันแบบเฮอร์บิสต่อยกันเลยไหม <laughs> ไม่ใช่ โอเค เอาเป็นว่ามีคูปองลดราคาให้นะคะ น่าจะแจกให้ทุก ไอ ดี เลยนะ ก็ทุกคนน่าจะได้หมด แต่ว่าลดราคาเฉพาะชุดเฟเท่านั้นนะคะ หรือจะเอาไปลดอันนี้ก็ได้นะ คือในหมวดชุดนะจ๊ะ ลดละเนี่ย ลดเอ่อ ลดแว่นตรงแว่นตาอะไรได้หมดเลยนะคะ แม่บ้านก็คิดอยู่ว่าจะซื้อแว่นให้ดาคาเนียนะ เพราะชอบแว่นอันนี้ คือจริงๆชอบแว่นอย่างนึงแต่มันมีสายไง ชอบแบบไม่มีสาย แม่บ้านว่าอันเนี้ยเข้ากับดาคาเนียของแม่บ้านก็ว่าจะซื้ออันนี้นะคะ โอเค ก็น่าจะได้ค่ะอันนี้แหละ น่าจะใช้อันนี้แหละ <laughs> โอเค นอกเรื่องอีกแหละ <laughs> ไป มาดูกันว่าสัปดาห์นี้มีอะไรให้เรากันไหมนะคะ ก็มีกล่องการผจญภัยแห่งหน้าพิศวงตราการตานะคะ เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ บาท ได้รับทั้งหมด เอ่อ สิบ กล่องนะคะ เป็นแบ่งเป็นกล่องการผจญภัยตะการตา ห้า กล่อง กล่องผจญภัยหน้าพิศวง ห้า กล่องนะคะ โดยสองกล่องนี้นะคะ รางวัลใหญ่สุดจะเป็นกล่องอาวุธชุดพรีเมียม สิบ กล่องหินคอน สามพัน วี พี ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะ บอกไว้ก่อน เออ ดูดีๆนะคะ มันจะ แต่ว่ามันก็ได้อย่างละห้ากล่องอะเนาะ แต่ว่า เออ แย่สุดนะคะ จะเป็นหินคอน ห้าสิบ อันกับหินคอน หนึ่งร้อย อันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ใครจะลองเอาไปสุ่มดูก็ลองดูได้นะ ก็ถือว่าไม่ได้แพงมาก แต่ว่านั่นแหละ ถ้าไม่ได้สิ่งที่อยากได้มันก็จะแบบ อืม ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นกล่องการผจญภัยตะการตาแบบขายเดี่ยวนะคะ ก็คือได้สิบกล่องนะคะ ราคา แปดสิบ บาท แล้วก็เป็น เอ่อ ซื้อได้ อ๋อ ซื้อได้เป็นทุกวันด้วย เป็นรายวัน วันละสิบกล่อง อ่า นี้เป็นกล่องการผจญภัยอนาพิศวงนะคะ สี่สิบบาท กล่องเนี้ยมันถูกกว่าใช่ เพราะว่าของรางวัลด้อยสุดมันเป็นห้าสิบคอนไง อย่างที่บอก แต่ว่าอันเนี้ยอย่างน้อยถ้าแบบด้อยสุดยังไงก็ได้หนึ่งร้อยคอนอะไรประมาณเนี้ย อันนี้กล่องกล่องผจญภัยตะการตาจะของดีกว่านิดนึงนะคะ ก็ตามราคานั่นเอง ต่อไปนะคะ ชุดน้องชายถ้านักผจญภัยนากามูระนะคะลดราคาเหลือสี่ร้อยยี่สิบห้าบาท เอ๊ะ ชุดนี้ อ๋อ ชุดนี้เป็นชุดที่ได้รับไอ้นี่ปะ อ๋อ นี่ไง ได้รับ เอ่อ ต้องบอกว่าเป็นชุดที่เข้าประกวดนะคะ ชุดที่ห้าเนาะ ก็เขาเอามาแบบ mix and match นะคะ น่ารักเลยของน้องชายนะคะ ราคา สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ถ้าซื้อเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ได้ วี ไอ พี เจ็ดวันด้วยนะจ๊ะ โอเค ต่อไปแพ็กเกจสนับสนุนการผจญภัยเดือนห้านะคะ ราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทค่ะ ก็ได้รับ เออ ต้องบอกว่าเลือกรับชุดพรีเมียมหนึ่งชุด หรือว่าความทรงจำของช่างหนึ่งร้อยสิบอันนะคะ แพ็กเกจสัตว์เลี้ยงนำโชคนะคะ ราคา สองร้อยยี่สิบสี่ บาท ก็มีสุนัขจิ้งจอกขั้วโลกนะคะ แล้วก็มีเทรเคส ตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยอะ อันนี้เคยใครเคยเห็นไหมคะ <laughs> ในเกมบีคีเล่นเคยเห็นแล้ว โดยสามตัวนี้จะเป็นเพิ่มอัตราการ drop item หรือเปล่าแบบนึงนะ ใช่ใช่ เป็นเพิ่มอัตราการ drop item หมดเลยนะคะ สามตัวนี้ ถ้าเกิดใครชอบก็จัดได้เลยนะคะ ชอบน้องจิ้งจกอ่ะ แต่แบบนั่นแหละ แม่บ้านก็จะใช้มังกรต่อไป ขอโทษด้วยนะน้อง แต่ว่าอันนี้คือดีนะ ราคาว่าน้องๆลดราคาเหลือแค่สองร้อยยี่สิบสี่บาทเอง ใครอยากจะมาเก็บก็เก็บได้นะคะ แล้วก็แพ็กเกจสัตว์เลี้ยงดำรงชีพนะคะ เหลือสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาท เลือกได้สองตัว อันนี้ได้ตัวเดียวเนาะ ไอ้สามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเนี่ยจะมีน้องเม่นสีทองนะคะ ลาม้าจำม่ำ แมวป่าจันทา แล้วก็หมาป่าชาโดนะคะ โดยแพ็กเกจนี้เลือกได้สองตัวนะ แล้วก็แมวป่าจันทากับหมาป่าชาโดเนี่ยยิ่งเอ่อ tier สูงๆนะคะ จะยิ่งตัวใหญ่ขึ้น เหมาะกับคนที่ชอบตัวใหญ่ๆเหมือนแม่บ้านเนาะ หนึ่งแมวเนี่ยตัว tier สี่กับตัวเบลอเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค ต่อไป แพ็กเกจสนับสนุนท้าทายม้ามายานะคะ เออห้าร้อยยี่สิบห้าบาท แพ็กเกจนี้เอ่อถือว่าคุ้มค่ะ คุ้มมาก เพราะว่าได้ใบกำหนดทักษะพาหนะหนึ่งใบ เอ๊ะ แต่ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวเขาให้เลือกนี่หว่า โอเค เขาให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ เป็นใบกำหนดทักษะพาหนะหนึ่งใบ หรือใบเบ็ดทักษะพาหนะสิบสองใบ แล้วก็หอย แล้วก็หินขอนเก้าร้อยอัน เอ่อ ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะหนึ่งใบหกสิบบาท สิบใบก็หกร้อยสิบสองก็ประมาณ เอ่อ เจ็ดร้อยกว่า โอเค ถามว่าคุ้มไหม คุ้ม คุ้มอยู่ประมาณนึงนะ แต่ถ้าไม่มีงบก็ข้ามก็ได้ค่ะ แต่ว่าถามว่าจะซื้อก็คุ้มนะคะ เพราะว่าใบกำหนดทักษะพาหนะเนี่ยหนึ่งใบอะราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใบราคาเต็มเนาะ อันนี้คือเหมือนลดราคาให้ แล้วก็ถ้าเลือกใบเปลี่ยนทักษะพาหนะก็ไม่แย่ เพราะว่าสิบสองใบเลย มันได้สิบสองใบเลยนะคะ เพราะว่าสิบใบก็หกร้อยแล้วนะ อืม ส่วนหินคอนเนี่ยก็แล้วแต่ก็ได้เยอะอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าแบบไปซื้อเป็นแฟนลดราคามาย่อยอาจจะคุ้มกว่าหรือเปล่าสำหรับคอนก็สำหรับหินคอนชั่งใจดู แต่ถ้าถามว่าเลือกอันไหนเลือกอันที่หนึ่งหรือสองไม่ว่าว่าคุ้ม นะคะ แต่ถ้าใครแบบไม่มีงบตรงนี้ก็ข้ามได้เลย อ่ะแพ็กเกจกระเป๋าห้าสิบช่องนะคะเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดบาท เอออ่ะห้าสิบช่องถูกแหละ แพ็กเกจกระเป๋าหนึ่งร้อยช่องไปเลยจุกๆหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสองบาทนะคะ โอเคช่องอีเวนต์นะคะ มีแพ็กเกจพื้นฐานการผจญภัยให้ด้วย ก็ราคา หนึ่งพันยี่สิบหก บาทนะคะ ได้รับกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมหนึ่งกล่อง กล่องของยาสาวใช้น้องเมดสองตัว แล้วก็บาโฟเมดน้อยหนึ่งตัวนะคะ ซื้อตระกูลละหนึ่งครั้ง เราก็มีการรีพวกรายเดือนรายสัปดาห์อะไรพวกนี้ให้หมดแล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้ โอเค ลดราคาเป็นชุดเซเรนนะคะ ยังลดอยู่เนาะเลยสี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เตะเขามาในตำนานนะคะ ลดราคาเหลือ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ค่ายเต็นท์นะคะ ลดราคาแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ถ้าใครยังไม่มีใบลดที่ลดได้เยอะกว่านี้ก็ให้รอไปก่อนก็ได้ อาจจะมีใบลดราคาก็ได้นะคะ พอลดราคาถึง ยี่สิบเก้า เอ่อ พฤษภาคมเลยนะ ก็รอกันก่อนก็ได้ นี่ก็ได้ไหม บอกแล้วว่าใครที่ถามแม่บ้านในไลฟ์บ่อยๆนะคะ เต็นท์เห็นไหม เดี๋ยวก็ลดให้รอหน่อย รอนิดนึง โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สุดตอนนี้แม่บ้านใจลอยไปหาชุดใหม่แล้วค่ะ ชุดเซเลสเทีย <laughs> รอฉันรอเธออยู่ โอเค อ่ะสำหรับสัปดาห์นี้เป็นไงกันบ้างคะ ใครซื้อหรือไม่ซื้ออะไรก็มาบอกกันได้นะคะ ส่วนแม่บ้านก็เดี๋ยวน่าจะตัดแว่นนะคะ เพราะอยากได้อยู่ เนี่ยแว่นอันเนี้ย เดี๋ยวค่อยไป mix and match เอา เอออ่ะ ขอมาดู Step Up หน่อย เออ ลืมอันนี้เลย <laughs> Step Up นะคะ มีการ เออเหมือนรีต้องบอกว่าเหมือนรีให้ซื้อใหม่ได้อีกรอบหนึ่งอะเนาะ เป็นบัตรผ่านพิเศษรายวันนะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หมดเขต ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ส่วน step สองก็เป็น เอ่อ รับรางวัลบัตรผ่านเพิ่มอีกรอบนึง เอาไปเลยราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด บาท แอบแพงอยู่นะ แต่แบบถ้าใครอยากได้ก็แล้วแต่ละกันนะคะทุกคน <laughs> ถ้าถามแม่บ้านก็คือแอบแพงอยู่เพราะมันไม่ลดให้เลยอะจริงๆมันควรจะลดให้หน่อยนึงนะคะคุณเพอร์เป็นควรจะลดราคาให้หน่อยนะคะ เหลือจากห้าร้อยบาทก็ยังดี อุตส่าห์จะมาซื้อบัตรตรงเนี้ย ราคาโหดอยู่ ก็ถ้าแบบไม่ได้ถ้าไม่ได้แบบมีงบอะมันก็ไม่จำเป็นนะคะ ก็บัตรผ่านก็ไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร โอเค ก็สำหรับวันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย